จอกไอสัตว์
สวย
สวย
สวยได้อยู่ได้อยู่ชนครั้งหนึ่งอะ สวยน้องสวย
และน้ำเงินตรงเขาดีจีป่ะใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
เฮ้ยรถม่วงมาเมื่อกี้
ดูไม่ทันด้วย
เดี๋ยวฝัดกันสนุกเลยวะ
โห
หนามบินในเมือง น่าจะเจอฝัดรัวขนาดเนี้ย
เราต้องไปก่อนไหมพี่ไปช่วยเพื่อนก่อนไหมโอเค
ไป ก่อนหนามบินดีกว่า ถ้ามันฝัด8 รอบอย่างเงี้ยแปลว่าเจอละ
ใช่ใช่
เอาแล้วเว้ย
ได้มันแล้ว เชียไฮไลท์มันต้องมาป่ะวะพี่
เจงมันต้องมีทุกวันว่ะโอชาน้อง
จริง ของผมแม่งตัดแต่ละอย่างไปเชี่ยหน้าผมรุนๆทั้งนั้นอะ ผมชอบเม้มปากเลยทันที
<laughs> ไม่ช็อตมันกำลังตึงไง
รออะไรอ่ะ
อย่าว่าแต่มึงเม้มปากเลยหน้ากูยังเหวออยู่เลยเอาจริงเอาจริงเกินนี่
ขอบคุณ 35ดาวครับ
แล้วแบบเวลาเล่นแบบคอหักด้วยนะเอียงคอตั้งใจเล่นเกินนี่แบบ
แม่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ละคนนะเวลาเล่น
เหี้ยดีแค่ไหนแล้วแบบจังหวะอีโมกูไม่ลุกขึ้นมาแทงด้วย เอาอีกแล้วว่าข่าว สนามบินในเมืองมาเอามา
ยาวเลยเหรอ ไปเฮีย มันต้องตาย
ไหนฟ้า กูว่าน่าจะเสียงตำรวจตรงนั้นแหละ
เอ้าไม่ใช่
ไม่ใช่รถเขา
เอ้าโทษทีครับโทษทีครับที่
โทษครับโทษครับ
โทษครับชน
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่แล้วหน้าเหมือนกูด้วย แค่หน้าโหลไปหน่อยวะ
เฮีย แล้วแม่ง
ไปเสียงตำรวจมันใกล้นี่ไงนี่ไงนี่ไงขวาใช่ปะ ข้างหน้านู่นนี่ไง
เฮ้ย
เย็นรถฝั่งเรา
คันไหนดีวะเนี่ย ไม่ใช่แก๊งเราปะเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ย
ไล่ เอ้าไอ้เหี้ยใครอ่ะ What the fuck
ฮะ
หนามบินข้างในหนามบินป่ะที่เราชอบเอาไปไฟกันอ่ะ
ใช่พี่ผมว่าน่าใช่
เหินสวยด้วยครับจังหวะนี้ครับ
นิดนึงครับโว้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ย เฮ้ยรถมันม่วงแล้ว จอกไอสัตว์ เรียกเพื่อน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 
สองช่วยพี่ช่วยเพื่อนก่อนเลย
กูเองไอ้เหี้ยสองคนน่ะไอสัตว์
พี่มีห่อปะ พี่บอลมีห่อปะ
มีกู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 มี เอาไงเราห่อไปเลยบ้านน้อง
ผมมีห่อผมมีห่ออยู่นะ
ห่อเลยห่อแล้วช่วยกันลากเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนข้างในเราได้ใช่ไหมเพื่อนข้างในไล่บัมอยู่เพื่อนเราไหวอยู่เราไหวอยู่
ฟังกูด้านในเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนด้านใน
พี่บอลมาพี่บอล
ไอ้ป้าต้อง
เยอะเพื่อน
มาพี่บอลมา
ไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อน
ไปโอชาไปก่อนแล้ว
โอชามึงลากได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวพี่บอลช่วยเพื่อนก่อน
ผมว่าไม่ได้ว่ะ
ไม่เฮ้ย
เดี๋ยวกูเอง
ไม่มีรถว่ะ
เดี๋ยวมาพี่ตั้ม
ไอ้เชี่ยกูโดนไม้ชี้
มาดิสัตว์ มาดิ
ขออีกสองทีน้อง รถมัน
โอ้ยเหี้ย
มันน่าจะพวกมันตามหลังมาเต็มเลย
โอ้ย
เกือบไปแล้วน้อง
โอ้โหไอ้เหี้ยวาร์ปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งใช้จังหวะว้าไปสัตว์ ขวาขวา
โง่ไง เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยโอมไอ้เหี้ยเงาดิ คันเดียว
สวย
สวย
สวยได้อยู่ได้อยู่ชนครั้งหนึ่งอะ สวยน้องสวย
เฮียผมครึ่งหลอดว่ะ
เดี๋ยวอะไร
ชิบหายแล้ว
เรือกูครึ่งหลอดเหมือนกันอย่าซีเรียส ลงมาค่อยปั๊ม
ไม่หมายถึงเลื่อนรถอ่ะพี่
อ๋อ
รถแม่งช้าเลยเนี่ย
เชี่ยแล้วไม่มีที่ซ่อมด้วย
โว้ยเอ้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไหวอยู่ไหวอยู่พี่ เดี๋ยวมันก็พลาด
เดี๋ยวนะ เชี่ยเอ้ยเซ็งว่ะน้อง
โอ้ยเฮ้ย เสียดายจัดเลยว่ะพี่
โอ้โห หลุดเลยว่ะ ไอ้เชี่ยมันโดนชนหนักกว่าเราอีกนะแล้วมันแรงจังว่า
รออะไรอ่ะ มาดักว่าอะไรพี่
อ่ะเดี๋ยว เพื่อนมันจะไอ้นี่อันเจลกัน
โอ้ยเอ้ยเสียดายว่ะ เพื่อนจะรอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปซ่อมก่อนเลยดีกว่า
ได้พี่ ไม่ได้อุ้มคนดูเฮียไล่เคสไงช่วยเพื่อนคนดู พี่มีเงินปะผมไม่มีแล้วอะ
มี1,000ได้อยู่พี่จ่ายให้
ได้ไหมครับเมื่อกี้ออก
ได้แล้วค่ะ
โอเคครับ
ช่างครับไม่เช่นนะครับ
ครับ
เชื่อเสียดายว่ะช่าง